สวัสดีทุกท่าน มา รีบไปต่อกุ้งก่อนเดี๋ยวมันค่ำพี่น้องเอ้ย หมุนรอบน้อยเกิน มาถึงแล้วทุกท่านต้องรีบทำเวลาก่อน ผมก็เอารถไถดันดินมา ดันดินระหว่างทางมาด้วยนะทุกท่าน ดันจนกว่าหลุมมันจะ ไม่มีให้เห็นเลย จนกว่ารถวิ่งนิ่งเลย ค่อยเลิกเอารถไถคันนี้มา เอ่อตอนนี้ถนนมันยังหลุมมันยังเห็นประปรายอยู่นิดหน่อย ก็พยายามเอามาดัน นะครับอ่ะ หาอยู่หากินนะครับตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วนะตะวันตกดินแล้วทุกท่าน ผมต้องรีบต่อเพราะว่า ไอ้กับดักกุ้งของผมเนี่ยผมซื้อมาเพิ่มนะทุกท่าน ซื้อมาเพิ่มเตรียมลง อ่าเขื่อนนะ เตรียมไปต่อกุ้งอยู่เขื่อนเพราะว่าเขื่อนน้ำมันแห้งหนักแล้ว เออน้ำมันแห้งถึงขั้นเปิดน้ำไม่ได้แล้ว อ่าเลยจุดที่ชาวบ้านเปิดน้ำแล้ว เออ น่าจะถึงฤดูกาลน่าจะเป็นเดือนหน้านะท่าน ฤดูกาลลงเขื่อน วันนี้ผมว่าจะไปลองใส่ที่เขื่อนแต่ว่ามันจะค่ำแล้ว ก็เลยเอามาใส่แถวๆบ้านเราดีกว่า เพราะใส่อยู่เขื่อนถ้ามันค่ำมืดเนี่ยมันก็ น่ากลัวเนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ปลาไหมวันนี้ จันผมเนี่ยได้ปลาสองตัวแล้วทุกท่าน เออมาลุ้นกัน มีคู่แข่งหรือเปล่าวันนี้ คู่แข่งไม่มี โอ้ไม่มีคู่แข่งเว้ย คู่แข่งไม่มีวันนี้ อ่าโธ่ ไม่มีคู่แข่งหวานเจี๊ยบ ไม่มีคู่แข่งเลือกใส่ ดีมากเลยเพราะว่าไอ้ดักกุ้งผมสั่งมาเพิ่มนะ ไม่มีคู่แข่งก็ถือว่าดี จันผมลั่นหรือเปล่าวันนี้ โอ้หมานมากเลยนะพี่น้องเอ้ย ได้ปลาสองตัวแล้วเพราะจัน ต้องผลิตจันเพิ่มแล้วล่ะ ผลิตเพิ่มมาใส่ เหลืออีกเวลาตั้งหลายเดือนกว่าจะถึงฤดูฝน ต้องผลิตเพิ่มดูน้ำลดลงไปเยอะเลยทุกท่าน วันนี้เขาดูดน้ำใส่นา มาต่อกุ้งเดี๋ยวไปดูรอดูว่าจันผมเนี่ยมันลั่นหรือเปล่า จันลั่นนะทุกท่าน โน่น เดี๋ยวต่อกุ้งตรงแถวๆนี้ก่อน สักหนึ่งตัว โน่น จันตัวเดิมเลยลั่นทุกวัน ครับหมานมากเลยนะตัวนี้ไม่เคยลั่นเลย รุ่นเป็นอะไร เออเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวใส่ดักกุ้งตัวนี้สักหนึ่งตัวก่อน มาลุ้นกัน จะมีปลาหรือเปล่า ลั่นทุกวันเลยตัวนี้ สองวันสามวันติดแล้วสองวันติดแล้วเนาะ บางวันก็ลั่นไม่มีอะไร เย็นนี้จะมีหรือเปล่า นี่ซิงๆเลยพี่น้องเอ้ย มีน้ำปริมๆตรงนี้นิดนึง นะ ภาวนาให้มีปลา มีหรือเปล่า โอ้ ย ปลาพี่น้องเอ้ย นี่มันปลา ปลา โคตรใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวดูผมจับให้ดูนะ ปลาใหญ่มาก โอ้ เอา เอาตัวเดียวก็เอาพอได้แกงใส่ ใน อันนี้นะท่านแกงใส่ ไข่มดแดง เล็กเท่านิ้วก้อยนะพี่น้องเอ้ย เออเอาถือว่าได้อยู่เดี๋ยวต่อกุ้งเรื่อยๆนะจะค่ำเลยเห็นไหม อีเกิ้งขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเร่งมือก่อนค่ำนะฮะ